ก้อยบ่เลยได้นี่พี่น้องเลยนะ ก้อยแล้วสิได้สองถ้วยกันได้นะทั้งท้องหอมทั้งหยังดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันมันสิเก่าจ้ะพี่น้องช่วงค่ำๆนะจ้ะประมาณสี่โมงแลงนะพี่น้อง พาลูกมาใส่ตุ่ม ใส่อันสาหน่อยเฮานี่ล่ะเพราะว่าใส่เหมือนนั้นมันมันถึงเนาะพี่น้องครับยายก่อนสิใส่ขางขึ้นไว้ มื้อเช้าวันที่สิบจังสีมายาม ใส่ถิ่มไว้เบิ่งคามันพอดีค่าได้กุ้งมาก่อยนะพี่น้อง คานี่มันจะเตามาขัว ใส่มันก่อน ใส่เก่าลังจ้ะพี่น้องยายก่อนใส่แล้วล่ะ ลงน้ำเลยพี่น้องลุยเลยเพราะว่าถ้าน้ำขอบนี่ มันยางบ่ได้พยากรณ์เอาไม้ไผ่ลงเต็มเลย ลงบ่ได้ก็เลยมาใส่กลางๆมัน แล้วสามหลังนี่ล่ะ น้ำก็บ่เลิกปานใดดอก ใส่อ่อมช้าไว้เลย ขามันถือขามีปลาจ้ะ ปลาปีนี้ก็บ่ได้ปล่อยได้พี่น้อง ปลาธรรมชาติเลย เอาใส่ต้องถือก่อน เดี๋ยวคนเดี๋ยวใส่อยู่ ปลามันถือ ใส่กุ้งต้องใส่น้ำลึกๆ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเงี่ยวกุ้งเด้อพี่น้อง ใส่อัน ใส่กุ้งไก่คือเก่า กล่องไว้ยัง เหมือนสองสิมายาม อาบน้ำไม่พอ จ้า เออมองนี้ตื่น ถือไม้กุ้งเด้อ วันนั้นใส่อันข้าวเดียวก็ยังถือ เลยเอามาลองใส่กลางขางขึ้นเบิ่ง ตามสมมันมา ใส่ก็น้ำลึกๆ เอากล่องไว้ตั้งสิละ เก่าหลัง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า อุ้ยปลาซิวเต้นอยู่ตัวน่ะ กันทารุ่นมื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้อง มามื้ออื่นเช้านี่มันสิถือสิมานบ่เนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนั้นยายก่อน ยายก่อนอัน ใส่สามหลัง ก็ถืออยู่ ใส่ข้าวเดียวหนึ่ง มาทดลองสอบมึง โอ้ยนี่ก็มีเนาะ ไม่ไผ่หลายแห่ง เก็บออกก็ หก ไป จนเช้าจะมาหลุนกันพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้องวันที่สิบเนาะจ้ะหอดยามมื้อเช้าก็มายามตุ่มจ้ะพี่น้อง เรื่องสิโศกสิมานวางมาบ่งนับกันจ้ะพี่น้อง จ้าหน่อยๆ สิมีกุ้งมีปลามาเนาะ อากาศก็บ่หนาวปานใดดอกพี่น้อง ลงเลยได้บ่านี่ ลงลุยน้ำเลย โอ้น้ำมันอุ่นกันล่ะ มันบ่เย็นให้น้ำอุ่น มันบ่หนาวดอกพี่น้องมันอุ่น ไม่ไฟก็ไล่ไถ สิจะซุ้มออกอยู่ เบิ่งหลังแหลกของเฮา สิมานบ่ สิมีปลาบ่ สิมีอันกุ้งมีหยังบ่ บ่ได้ปลาก็ได้กุ้งก็ยังดีนะพี่น้องเอ้ย อุ๊ยกระปูกุ้ง
อิหยัง
กุ้งแมงดาก็ได้
บ่
เออ
กระปูเอาบ่
เออโอเค เป็นกระติกเลย กุ้งก็มีอยู่
เออกุ้งกุ้งได้อยู่กุ้ง
แต่ว่าปลาก็สิบ่ปานใดดอกเนาะ ปลาก็สิบ่ปานใดพี่น้องมันตัวเลยพุ่นน่ะ ดูน่ะ โอ้ยเดี๋ยวแมงดาไปปวดตำแก้วแล้วบัด
เป็นแมงดา
นี่เด้
เป็นแมงดาบ่
แม่นนี่เด้แมงดา
บ่เออแมงดาอีหลี
มันตาย อืม
เอาคือตาย
อืม น้ำมันเลิศเด้อุ้ยกุ้งยังไม่ได้เห็นบักลายตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ
เจ้าดีๆแม่จับอันนี้ไว้ น้ำสิจับ
เบิด จังมากุ้งก็ได้หลายเติบอยู่ได้เนาะ
แต่มีกุ้ง
อืม อ่ะ จังรุ่น ขึ้นไว้ก่อน อ๋อหลังสองบาทนี่นี่ละเดี๋ยวสิย่างมาเอา ย่างไปหยากบ่มีของมันย่างยาก เก้าหลังเลยเนาะ มันพอได้ก่อยบ่กุ้ง น้ำเลิกได้ตัวนี้บ้าง นี่ก็ถืออยู่
จะมีกุ้งอยู่ไหม
นี่อยู่ พอได้ก่อยอยู่ดอกพอได้ก่อยอยู่
เสียงเพิ่นประกาศอะไร ประกาศอันโทรโข่ง
ยังมีเสียงเขานี่ด้วยพี่น้องเลย เสียงอันมันไก่บ้านนะนะ เป็นประกาศพยาบาล กูน่ะอุ้ยกลุ่ม ไอ้ปนอยู่นั่งน่ะไอ้ปนอยู่ ไอ้ปนอยู่ดอก ไม่ต้องปิดกระไรดอก ตากไปก่อน ท้องหลังแล้วหวยเชี่ยสิหอดเก่าหลังสิบ่ได้ก่อยบ่ เอาทำไมมาก่อนเอาสิใส่ สิใส่เนี่ยล่ะตุ่มก็ดี กุ้งที่เตากระปุ่งกระปู อุ้ยกระปูก็หลายนี่หึ
ยังว่ากระปูหลายนะวะ
อุ้ยกระปูหลายแห่งพี่น้องเขาตุ่มมันขยงเลยบ้านี้ นี่นะ ปูหน้าหลายแห่ง
อุ้ยมันเหี่ยแม่
โอ้มันขาดมันกัดตัวแม่ กัดตุ่ม ตรงนี้แหละพี่น้องกระปู ปูหน้าคือหลายแท้
มันหนาพุ่น
อืม แต่มันไม่แต่เตาบ่เห็นเขาเนาะ เดี๋ยวเด้อสิ ไปก่อน เดี๋ยวนี้ขาด อุ้ยอ่อนตัวเลยกระปู เอาหาจะไปขุดหยาตัวนี้พี่น้องเอ้ย ปูหลายแห้ง ปุ่นนะ ปุ่น อุ้ย
เอาไปตำใส่บักหุ่ง
อืม
มันแซ่บบ่
ปุ่นนะกระปู ปูยังคือหลายแท้
ได้ละเอ็ดได้อันนี้อยู่ กุ้ง
ตัวมันขาด ก็ได้ก่อยอยู่ดอกเนาะ
พอได้ พอได้ก้อยอยู่
ก็ได้ตำปนอยู่ดอกพี่น้อง
ตัวมันมันใส เป็นตาแซ่บอยู่
ตำปนแสบแล้ว ก็ลองได้จังหลัง
สามสามอีก
ตามบ่
จักหลัง
ใช่เนี่ย
ทั้งเบิดจักหลัง
เก่าเด้
อีกหก
เก่าก็เปลี่ยนละ
เก้าหกแปด
อืม อืม ปลาบ่มีดอกคือปลา ปูกับกุ้งอีกแล้วเอากุ้งมีแนนอยู่นี่นี่ กุ้งมีแนนอยู่ กุ้งขาดกุ้งมันสีเพียตัวนี้
กุ้งพอได้กินอยู่นะวะ
อืมกุ้งก็ได้อยู่ ก็ได้ก่ออยู่พี่น้อง กุ้ง กุ้งบานกับกุ้งคู่กับสีต่างกันเนี่ยได้พี่น้อง กุ้งคู่มันสีโตแข็งนะ กุ้งบานกับสี การสีก่อน
กุ้งบานแซ่บกว่านางวะ
กุ้งคู่เนี่ยโตแข็งเพราะว่า มันอยู่ตรงปูได้อยู่ในหิน กระปู ปูขาดแท้ ปูหลายแห้ง ปุ่น กุ้งก็ได้อยู่ได้หรอคุณน่ะ
อยู่
อืมพอเด็กเกี่ยวอยู่พอเด็กปนอยู่ เกี่ยวแรงอยู่นี่ปนเดียวเสาอยู่นี่ ปูไปตำเต็มบอก ปูน่ะ ตาไปนี่ละ เหลืออีก สี่บ่ โอ้ห้า
ห้าหลังถ้าว่าเก้าหลัง มีจักหลัง
ว่าที่หลังดื่มหน่อย
เอามาสองอันได้อยู่บ่
ลืมแล้วบัดนี้
แม่
นะ
มันอยู่ใกล้กันอยู่บ่
กุ้งก็โอ้ยกุ้งหลายเติบอยู่นั่ง กุ้งหลายเติบอยู่ เอาทละอันนี่ละ
ทีละอันทีละอัน
ว่าหนาวดอก น้ำมันอุ่นในสาน้ำอุ่น โอ้ย
กุ้งนี่กินขาบใหญ่ยุ่นนางว่ะ
หลายเติบอยู่หลายเติบอยู่ แต่มันมันคือเตาบ่เขา
เฮ็ดกุ้งเต้นเด้
ให้กุ้งเต้นแล้วมัน
กุ้งเต้นนี่แซ่บๆนี่
สิบ่ขาดหรอกเนาะ
บ่บ่ค่ะ
โอ้ย คุณพี่น้องคุณ
เฮ็ดเหี่ยมาใส่เหี่ยมันเป็นตาถือดีอยู่เนาะ
มันเป็นเงียดิพี่น้องเอาโครงไก่ใส่ อันนี้กุ้งนี่เว้ยทานทีละ เอาดึงหยาไปเดี๋ยวเด้อ
มันพัน
จึงพบหมวยเลยล่ะ เบิ้ง กุ้ง ตัวใหญ่ก็มีอีนาง กุ้ง
อยู่
อุ้ยปล่อยหมดตัวใหญ่
มันกินมันกินอันนี้มันกระปูมันกินกุ้ง
บ่ พวกนี้พี่น้องตัวบางใหญ่นึงกุ้ง
ปล่อยมันบ่
ปล่อยเป็นแม่พันธุ์บ่
เออปล่อยปล่อยปล่อย
เนาะเนี่ยพี่น้อง
ปล่อยซะ
ยายกวนสิปล่อยตัวนี้ปล่อยเว้นเป็นแม่พอพัก
มันกินกุ้งแม่
ใจอีหลี โอ้ยบ่ได้เอากระทุงมานำเนาะ
กระปูมันกินกุ้งไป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  มันสิกินกุ้งบ่
เออบ่กินเบิดดอกให้มันกินโลด เอ้เด้อ ยังจะอ่านนะนาง ได้แล้ว หา เดี๋ยวจะมาซ้อมหน่อย ไปเนี่ยเนาะจุ่มเนาะ ที่หาบ่บ่มี
พูนแม่ใส่ไว้อยู่พุ่นน่ะ
เอามา กุ้งกับกระปู ยังค้างนึงก่อน น่ะมันกัดกระปูกันกัด เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบ ตัวนี้ถือบ่ ตัวนี้ถือปลาซิวกับกุ้ง เออกุ้งง่ายเติบอยู่ตัวนี้
ปลาซิวปล่อยบ่เนาะ
เออปลาซิวปล่อย มันว่ามันบ่มีโมนะ มันพอกระเทือนจะไปเฮ็ดกินเนาะ ปล่อยที่ซาไว้ เพราะว่ามันบ่มีหมูมันสิเฮ็ดกินนะ
บ่ค่อยถึงแมงตับเต่าอะ
อุ้ยกระปูขาดป่ะนี่ ขาดบักหลายเลย กุ้งออกบ่แล้วว่าจะกุ้ง นี่ตัวนี้ขาดแบบหลาย ไอ้ตัวเต่าต้องใส่กังเว้นให้หมอเมียใส่มันนะ ถือบักหลายหนึ่ง
แต่ว่าแมงตับเต่าบ่แซ่บปานใด
เอาปลาปล่อยกันพี่น้อง มันบ่มีหมูมันมันหน่อย อันหลายสิเอาอยู่ ปล่อยให้มันแผ่ฮะ แต่ว่ากระปูนี่โอ้ยสุดยอดเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกสองหลัง
มันว่าในหลายเติบอยู่เด็ดนางคนน่ะ ในหลายเติบอยู่พี่น้องกุ้ง นานอยู่ กลางไว้ก่อน เอาไปยังบ่เปียกน้ำนี่ดิกุ้งตัวนึง สองตัว ตัวนี้มันบ่อันเป็นได มันขาด กระปูกัดขาด
กระปูมันกัดบ่
อืม เอากล่องไก่มาให้ให้หมาบ่
โอ้โอ้โอ้ถือกล้อง
เดี๋ยวเศร้าแล้วมัน
มันกัดได้บ่
มันกัดดิล่ะทีนี้ อันนี้โอ้จงปวงอยู่ อุ้ยกระปูยังสิหลายแท้ อืม
เอาไปดองเอากับปูนี่
กันน่ะหลายอีหลี
นี่แม่
เดี๋ยวแม่สิเอาอยู่
แมงดาคือบ่ได้จักสองตัว ตัวตัวผู้ทั้งตัวเมียแมงดา
ตัวแม่นี่ตัวผู้เลย ตามที่เกี่ยวแต่ อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองอัน แต่ว่าเก่าหลังละสอง
เออ ยังมาเย็นไปไหนเนาะ
มันมื้อนี้แค่นี้อากาศบ่เย็น
อืม มันเอาไปในดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นบ่ได้ไม่ไฟบ่มีก็สิได้ย่างขอบอยู่ดอก ไม่ไฟร้าย ใส่เงี้ยเนาะบัดนี้ ลืมได้บ้าง มันก็ยังอยู่แถวนี้
อยู่แถวนั้นแหละ
โอ้นี่อย่าตุ่ม โอ้ อืม
โอ้ยเนี่ยไปคือไม่เจอกระปูแท้
ปาด ปูอ่อนตัวเลยพี่น้องหอยเชอรี่ก็ได้ดอกหนึ่งให้หนึ่ง
โอ้ย เอาไปซะเอาสิ
กระปูเขาเป็น เขาโยงเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ คุณ <laughs> โอ้ย หอยเชอรี่ตัวงอใหญ่หนึ่ง โอ้ไปได้งูมึงหอยมึงละ โอ้ยเขาบ่ได้ เมื่อกี้
คือไม่ได้เรียกสองหน่วย
เอาไปไว้ให้พระเจ้าก่อนใส่ คุณน่ะเฮ็ดอันตัวเลย นั่ง
อ๋อตัวมังหอย
เออนั่งยำหอยนี่พี่น้องเลย คุณน่ะ กระปู
แม่กระปู กระปูหน้านอน
ปูน่ะ
อุ้ยลืมเอาปลาซิวออก
ใช้ปลาซิว
ตัวหนึ่งอ่ะแม่ ระวังเด้อ
เดี๋ยวสามตัวเดี๋ยวกับ ปลาซิวก่อนปะ มันบ่มีหมูมัน
มันสิกัดแม่เด้อ
พวกยัง
เพราะบ่เป็นหยังแม่เอาออกบ่ได้มันสิกัด
พวกกระเถินดิ ปล่อยมันเห็นแพร่
กระปูมันสิกัด
บูกัด
ตัวน้อยๆสีห้องตายเด้อ
เจ็บไปได้นี่ ไข่กว่ากระปูใหญ่กัดอยู่กระปูหูนี่โอ้ยกัด จนหายพุ่น หอยสิริโอ้ย เต็มบีแห้ง ไว้นี่เนาะ
เอาบ่
เอา เดี๋ยวไปแห่พญาความใส่เบ็ด กุ้งมันติดโอ้ยอย่างอันนึง ลงลงเลย
มันสิเพ
ที่เพ่เด้อันนั้นตุ่มมันราคาถือเนาะ ราคาถือจังสิล่ะ เอานี้ก่อน
แล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอันหนึ่งเนาะ มาทานอยู่ ปูไม่ออม กับ กุ้ง
อยู่ไสแม่แม่จำได้อยู่บ่
ไม่แค่นี้ล่ะ เอาหอยมาอยู่ นี่ดิอันหนึ่ง เอา นี่แค่นี้อันหนึ่ง
มีเอามาเลยเด้อยู่หั่นน่ะ
ใต้กลางซานี่ยิงไหน เออถือกลุ่มนี้ได้หรอ เอาไปซิวออกก่อน
แม่ใช้จักหลัง
ว่ามันเก่าแล้ว นำมึง
ก็มันเก่าแล้วเด้นี่
ฮะ
มันเก่าแล้ว
เอา เล็บที่ไหน
ใช้สิบหลังบ่เดี๋ยวนี้
ต้องว่าดิ เอามาดีก่อน ที่มันใส่เพียนี่มัน แม่บอก โอ้ยมันกดแทนนี่ตรงนี้ ยังมี
บ่มีเด้แม่บ่ได้ใส่ไปหอนั่นเด้
จำบ่ได้ เออพวกขาตัวนี้ เออ ตัวนี้ในร้ายเตือบอยู่นี่ ในร้ายเตือบอยู่กลุ่ม เดี๋ยวเสาเลยพี่น้องเลย ใส่ตุ่ม
เก่าหลัง
เก่าหลัง เดี๋ยวเลี้ยงอยู่เอาเดี๋ยวเสาอยู่พี่น้อง
มีกุ้งอยู่กับกระปู
อืมคุณน่ะ
ตัวนี้คืออยู่
เดี๋ยวไปเหียนไปก่อยกุ้งต่อเนาะ เดี๋ยวอย่าก่อยไปก่อยกุ้งเต้นก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน โครงไก่ เอาใส่ใส่อยู่ เอามาพี่น้องมานี่ นี่กุ้งเฮาได้ซ้ำนี่ล่ะนี่เลือกออกแล้ว เวลาเติบอยู่แน่นอนคุณน่ะ สวยนุ๊ยเต้นออกเลย
เต็นแม่
เต้นออกเบิด <laughs> แต่ข้าจะเคลียร์อะไร เอาปรุงด้วยบานพี่น้องเลย ใส่เผ็ดบ่
เผ็ด
พอเนาะเผ็ดหลายปัญญาคอนกินบ่ได้ ปัญญาคอนเราก็เป็นพื้น เจ้าหยามื้อนั้นบ่ยักเป็นพื้น อืมไปขัวๆหอมๆใส่ผงนัวบัด เขาสิสอนสารมันเลย เป็นปลาร้า จักหน่อย ปลา โอ้ยเต็นลงเดียงเดียงเลยบัด ขอโทษผู้ใดอันท่านใดที่บ่ กินดิบเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฆ่าสัตว์ <laughs> บีบมะนาวใส่ก่อนบานล้างมะนาวก่อน อืมเป็นแบบแซ่บสีก่อน ทำลายกับบ่แซ่บเด้เนาะ ใส่มือหยิบเลยเด้อพี่น้อง มือจะสางสามก่อนจิ้มมันก่อนเดี๋ยวจะเอาสำหอมใส่ อืมแต่พอดี ไปเดี๋ยวอีกหน้านึง อืม สมโพธิไปจ้าคือ ให้สมโพธิ ให้หอมๆ ใส่ได้หลายเลย ก่อยเบิ่เลยได้นี่พี่น้องเลยนะ ก่อยแล้วสิได้สองถ้วยคนได้นะทั้งหอมทั้งหยัง อือ บ่เผ็ดปานใดอยู่นะเอาไปใส่พริกอีกก็หน่อยหนึ่ง
เผ็ดเผ็ดมันจะเสียบ
นี่เสียบเลย
พอแล้ว
เรียบร้อย เฮ็ดบ่ยากพี่น้องก้อย ก้อยเต้น เฮ็ดง่ายๆ โอ้ยหอมๆ <laughs> ซอยก็บ่อันนี้ เอาคลิปนี้ก็ เอาใส่ตุ่มก็ได้ประมาณอยู่พี่น้องกัน
ปิดคลิปเลยแม่
เอา เอากะสิกินข้าวกันเนาะ กินข้าวกินน้ำเพิ่นพี่น้องใส่ตุ่มประมาณอยู่พี่น้องเทิงได้เทิงกระปูได้เทิงกุ้งเนาะ กระปูเฮาก็เก็บออกปล่อยไปนำแน่นะจ้ะพี่น้องปล่อยไว้เอามากินในเครื่องนึงก็ปล่อยไว้เครื่องนึงนะจ๊ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพบกันใหม่จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า หนึ่งก้อยไว้พี่น้องมาเบิ่งเด้อ ตัวนี้กลัวไว้จะตำแก้ว นี่ยายกรหนึ่งก้อยอุ้ยมึงกันเดี๋ยวดิ
สิกแล้วบ่แม่
ว่าไหนสิกอยู่ เอ็มอีก งามแฮงนะ สิบถึงถึงหานาทีจะพี่น้องหนึ่ง ว่าไหนสุกได้นี่ หนึ่งอีกก่อน หนึ่งไหวให้มันเหนียวๆหนึ่งโดนก็ได้หนึ่งโดนบ่พิษพี่น้องก้อยน่ะ ไป สวัสดีจ้า